ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจเจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ ฟรีตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่ง รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมาเพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เข้ามาที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็ จะมานะครับ ให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 ปี 2012 คันนี้เลยนะฮะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะครับเป็นรุ่นที่ ลูกค้านะฮะตามหาเยอะมากนะครับ แล้วก็เข้ามาทีไรนะครับ นะฮะมาไวไปไวนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วย ก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้นะฮะทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดขายอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 241,000 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าไม่เยอะเลยทีเดียวนะฮะคุณลูกค้านะปี 12 นะครับ ก็ประมาณ 10 ปีนะครับวิ่ง 200,000 นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัวแชมป์คันนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ สภาพรถเพิ่งเข้ามานะฮะย้ำอีกครั้งนะคุณลูกค้าสภาพที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขาเลยนะครับนะสภาพด้านหน้านี้โคมไฟนะครับใสๆเลยนะฮะเป็นโคมไฟแท้จากโรงงานนะฮะคันนี้ก็ให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟฮาโลเจนนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของลักษณะเด่นของเจ้าตัวแชมป์ก็ตรงกระจังหน้าของเขาเลยนะครับ ที่จะเป็นสีโครเมียม 3 ชั้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะฮะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วด้วยนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับ โฉมแชมป์นะครับ สังเกตเลยนะเขาจะมีโป่งล้อมาให้ตรงนี้นะครับตอบรับกับตัวกันชนหน้าเลยนะฮะยางคันนี้นะครับให้มาเป็นยางมิชลินปี 2019 ไซส์ยาง 265 65 R17 แล้วก็ได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานด้วยนะครับดิสเบรกคู่หน้า นะดอกยางลึกๆเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับในส่วนของตัวซุ้มล้อต่างๆนะฮะ ดำสนิทเลยนะครับไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ไม่มีประวัติแบบว่าแตะมาด้านหน้าเบียดมาด้านข้างหรือว่าชนมาจากด้านหลังแน่นอนนะครับนะยินดีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากตรวจสอบประวัตินะครับกับศูนย์ บริการโตโยต้าก็สามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับ ผมการันตีได้เลยว่ารถคันนี้นะครับรถเดิมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้โครงสร้างนะครับ บางๆนะครับ อย่างสนิมเลยนะฮะเคาะไปนะครับนะเป็นตัวเหล็กเลยล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับจะได้เบ้าเปิดเป็นสีโครเมียม เขาติดในส่วนของตัว กันรอยมาให้แล้วนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็กระจกก็ให้มาเป็น auto alarm แล้วนะครับติดฟิล์มประมาณ 40% เป็นฟิล์มประหลอดแล้วก็คิ้วกันสาดแท้จากโรงงานเลยนะครับราวหลังคานะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยจะให้ดูในส่วนของตัวนี่ด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะคุณลูกค้าคือสะอาดมากๆนะดำสนิทเลยนะครับนี่แม้แต่ ยางนะครับปี 19 คือดอกยังลึกเลยยิ่งเป็นมิชลินใช้ได้อีกประมาณปี 2 ปีเลยนะครับนี่เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่เอกลักษณ์ของเจ้าตัวแชมป์นะครับ โคมไฟของเขาเลยนะครับโคมไฟถ้าปี 12 โคมไฟก็จะได้เป็นสีด้านในจะเป็นสีโครเมียมนะ ถ้า 14 15 จะเป็นสีดำนะก็จะเป็นโคมไฟแบบว่า 3 มิตินะครับนี่เลย นะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับนะโลโก้ตัว V VSC ตัวนี้นะครับ VSC ก็จะเป็นตัวระบบนะฮะการหลุดโค้งนะฮะเวลาลูกค้าแบบเข้าโค้งเร็วๆนะครับนะหรือว่าฝนตกอะไรนี้ครับก็ตัวนี้จะช่วยนะครับ แล้วก็ คิ้วด้านหลังนะครับเป็นสีโครเมียมสลักตัว Fortuner มาให้จากโรงงานเลยนะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Fortuner Champ คันนี้นะฮะเขาให้มาเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ Common Rail D4D VN Turbo Intercooler นะฮะ บอกได้เลยนะครับ เป็นตัวเครื่องที่ถึกทนมากนะของ Toyota นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับเจ้าตัวแชมป์คันนี้ภายในก็จะเป็นสีเบจนะครับก็สะอาดนะฮะคุณลูกค้าปี 12 รถสภาพแบบนี้นะผมว่า นะสวยนะครับ 80 90% เลยทีเดียวนะครับเป็นแอร์ราวแล้วด้วยนะครับเป็น 3 ตอนแล้วก็เอกลักษณ์ของ Fortuner หนีไม่พ้นเลยนะฮะในส่วนของเบาะแถวที่ 3 ที่จะแขวนด้านข้างนะ ก็ถือว่า เป็นข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือเวลาเราทุกของเยอะๆนะครับตัวเบาะเนี่ยจะไม่โดนทับนะครับก็ได้เป็นตัวรักษาในส่วนของตัวเบาะหนังด้วยนะ แล้วก็พรมก็จะเป็นสีแบบสะอาดมากเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปปรับสภาพอีกรอบนะฮะก็ซักฟอกใหม่นี่เลยแล้วก็มีในส่วนของ power outlet มาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่คันนี้เบาะพับได้นะฮะแอร์เย็นด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแบบไปเที่ยวแคมปิ้งนะฮะ นี่เลยตอบโจทย์เลยนะครับรายละเอียดตัวน็อตฝากระโปรงฝาท้ายอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับ รอยตะเข็บนะครับเดิมๆเลยนะฮะ นะครับ ถ้าสนใจยังไงนะฮะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะราคา 669,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะสามารถออกรถ0 บาทได้เลยนะครับกับเจ้าตัวแชมป์คันนี้นะครับปี 12 นะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถแนะนำเลย Toyota Fortuner Champ คันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะฮะไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ เปิดมาในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้นะครับเขาให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะแล้วก็รายละเอียดภายในของเขานะครับจะได้เป็นสี two-tone นะครับสีเทาตัดกับสีเบจแล้วก็มีลวดลายนะครับตรงที่ เปิดกระจกนะครับเป็นลายไม้สีดำนะเป็นกระจกออโต้นะไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมี cruise control มาให้นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ นะฮะไมล์คันนี้ก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะไมล์ 241,725 กิโล ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะจะมีแค่ตรงกาวสองหน้าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำเคลียร์ให้นะครับอาจจะเป็น ลูกค้าท่านเก่าก็ตั้งพระอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับคันนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ DVD FM AM USB นะครับนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลยนะครับแล้วก็มี Navigator มาให้ด้วยนะครับในส่วนของ Navigator เนี่ยลูกค้าสามารถแบบล็อกนะครับ ส่วนตัวได้เลยนะครับตั้งค่าบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับสามารถตั้งค่าโดยอัตโนมัติได้เลยนะเวลาเรากลับบ้านก็แค่กดตรงนี้นะครับ รถตัว Navigator ก็จะพากลับบ้าน แบบออโต้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะ แล้วก็มีจอดิจิตอลมาให้ นี่แล้วก็มี power outlet มาให้ 2 ช่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรลคูเปิดแอร์ด้านหลังนะครับนี่ก็ VSC นะครับกันลื่นถลายกันหลุดโค้งนะ USB AUX มาดูในส่วนของตัว นะครับคอนโซลตรงกลางนะครับริ้วรอยแทบไม่มีนะครับคุณลูกค้านี่ขนาดปี 12 นะสภาพแบบนี้นะครับหายากนะครับนะตัวหัวเกียร์นะครับรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะเป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะฮะตัวเครื่อง 3.0 นะครับ163 แรงม้านะฮะรายละเอียดคือเพดานนะครับสะอาดมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวระบายความร้อนตัวจมูกมาให้นะถ้าตัวเครื่อง 3.0 VN Turbo นะครับถ้าเบนซินจะไม่มีนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับตัวเครื่องนะจะเป็นตัวเครื่อง 1KD นะครับเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Vigo เลยนะฮะหรือว่าเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ก็ตัวเครื่องนี้เหมือนกันนะสำหรับเครื่อง 3,000 เป็นดีเซล Common Rail D4D VN Turbo นะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้เรียบร้อยนะเครื่องนะครับเดินสนิทไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวควันไอน้ำขึ้นจากตัว เกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสายพาน timing มาให้เรียบร้อยนะครับ ตอน150,000โลนะฮะก็เปลี่ยนอีกทีก็ประมาณ 300,000 โล ลูกค้าใช้ไปอีก เยอะเลยนะฮะรายละเอียดฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะแก้มเดิมๆเลยนะครับ มีตัว mark ตัว R นะครับจากโรงงานนะครับ มีตอก number นะครับ จากโรงงานมาให้อยู่ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ ถือว่าคันนี้นะครับครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับนะสนใจคันนี้นะฮะอย่ารีรอนะครับรีบต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ สำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner Champ นะครับได้เข้ามาหลายคันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาเบาๆนะครับ ผ่อนสบายๆ แล้วก็รถปี 12 นะครับ ออกรถ0 บาท หนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ยังไงก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ จะเข้ามาดูรถจะมาทดลองขับที่บริษัทเพชรยนต์ของเราก็เข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งหรือว่าจะมาหลังจากนั้นก็สามารถติดต่อนัดหมายกับ เซลล์ได้นะครับนะยังไงก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 เกียร์ออโต้ปี 12 คันนี้นะครับ หรือว่า Fortuner หน้าแชมป์เท่านั้นเองนะ ราคาขายอยู่ที่ 669,000 บาท นะครับ 669,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะฮะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 241,700 กว่าโลนะฮะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือน พฤษภานะที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะมีให้ 1 นะครับ ก็โปรโมชั่นออกรถ0 บาทนะ แล้วก็ดอกเบี้ย 0%นานสูงสุด 12 เดือนนะครับ ขับฟรี 60-90 วันนะครับ แล้วก็มีบริการนะครับส่งรถนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะฟรีนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เรามีบริการตั๋วเครื่องบินให้ 2 ที่นั่งสำหรับลูกค้าที่อยากจะมารับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไงก็ขอฝากด้วยนะครับ อยากได้โปรโมชั่นอันไหนก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเพชรยนต์และทีมงานเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ